หลวงปู่ขาวบอกว่าการที่เราจะไปจับสัตว์ในป่า ฟังนะ จับสัตว์ในป่า แต่เราเอามาเป็นป่ามนุษย์เนาะ จับเรานี่แหละ ค่ะ ว่า ป่าเนี่ย ก่อนที่เราจะเห็นสัตว์อะ มันจะต้องและเล็มกิ่งก้านใบ ต้นไม้อะไรไปเรื่อยๆอะ ที่เราจะไปอยู่ในบริเวณที่เราจะไปจับสัตว์อะค่ะลูก เหมือนที่ติ๊บบอกว่ากระชับอะ กระชับตัดความส่วนเกินในการพึ่งพาอาศัยสิ่งสมมุติไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เหมือนหลวงปู่ขาว ท่าน ท่านใช้สื่ออุบายธรรมให้พวกเราได้ ได้คิดตามไง แม่ก็คิดในลักษณะที่แม่ฝึกว่ากายวาจาของเราเนี่ยก็เหมือนกับ ต้นไม้ต่างๆเนี่ยที่เราจะต้องขัดเกลาหรือว่าเปลี่ยนแปลงทวนกระแสการใช้ชีวิตอย่างไรอ่ะ เพื่อคุณค่าเวลาของตัวเองมากขึ้นน่ะ จากกระชับ แล้วมันก็จะเห็นสัตว์ในแต่ละช่วงๆอ่ะชัดเจนขึ้น เราก็จะจับมันได้ เหมือนกับ โปรแกรมของติ๊บแม่สนับสนุนมากๆเลยนะ อ่า เพราะว่าถ้าเราไม่ ไม่ ไม่ลงมือ ปฏิบัติจริงๆเนี่ย มันจะไม่ซึ้งใน ใน ใน ในการเกิดของเราเท่าที่ควรนะ จากตัวยึดตัวอยากอย่างไร มันวนยังไงเนี่ย ไอ้ตัวนี้สำคัญ แล้วเราจะมีอะไร เปลี่ยนแปลงใหม่ๆในช่วงพรรษาเนี่ยก็ ก็ช่วยกันคิดช่วยกันคุยแล้วกัน ไม่ได้หมายความว่าเรามัวแต่มาฟังอย่างเดียวนะ เราฟังแล้วเราไปสะท้อนเรื่องเรา แล้วเรามี ความคิดสร้างสรรค์อะไร ให้โปรแกรมใจกับสามปอของเราอ่ะ มี power of difference บ้างก็ดี เพราะแม่ก็เห็นว่าสิ่งแวดล้อมที่แม่อยู่อ่ะ เขามีการพัฒนาอยู่ตลอดเลยนะ นะ ภายนอกอ่ะเขาพัฒนาเพื่อที่จะกลับมาให้โลกสมมุติมัน มันดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะ แต่เอามาเป็นสะท้อนว่าแล้วจิตของเราอ่ะพัฒนาตอกแตกหน่อต่อเติมปัญญาของเรายังไงเหมือนที่เบนบอกอ่ะ อย่างไรอ่ะ คือคำว่าพัฒนา คำว่าพัฒนาเนี่ยภาษาที่ อ่าพระสงฆ์ท่านจะใช้คำว่าจิตตภาวนา แต่เราอ่ะมีทั้งจิตตภาวนาและกายวาจาพัฒนาไปด้วยกันนะคะ